สวัสดีครับ สมาชิกชาวซูซูกินะครับ วันนี้นะครับจะขออนุญาตมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกลไกเบรกมือที่ตอนนี้มีหลาย ๆ คนถามว่าสรุปแล้วต้องกดปุ่มคันเบรกมือก่อนยกไหมตอนลงต้องกดไหมหรือ สลับกันไป นะครับทำให้หลาย ๆ คนเริ่มสงสัยตามที่มีกระทู้ต่างๆ ถามกันมาเยอะช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นวันนี้นะครับจะขออนุญาตนะครับ เอาเบรกมือนะครับที่มีอยู่ ตัวนี้เพิ่งปาดทิ้งนะครับ ตัวนี้ 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 แต่ลงทุนนะครับลงทุนนะทำให้ดูจะได้ งดในเรื่องของข้อถกเถียงต่างๆนะครับ ผมไม่ได้จบวิศวะ ผมออกตัวไว้ก่อน ผมไม่ได้จบทางสาย วิศวะหรือสายเครื่องยนต์โดยตรง แต่เอาหลักการที่ตัวชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ยเอามาให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกัน มาดูนะครับตัวกลไกนะครับของตัวฟันเฟืองมันจะอยู่ในนี้นะครับ ดูว่าตอนนี้ตอนที่ผมดึงเนี่ย ผมไม่ได้กดปุ่มนะครับ ไม่ได้กดปุ่มนะ มันสามารถเลื่อนนะครับกลไกตัวล็อกตามฟันเฟืองเวลาเรายกโดยที่เราไม่กดปุ่มได้เลย ทำไมถึงไม่ต้องกดปุ่ม ระบบกลไกของมันนะครับ มันจะเข้าล็อกของมันเองนะครับ ตามกลไกอัตโนมัติ เห็นไหมครับ พอเรายกถึงแค่นี้ปุ๊บมันก็ลงไม่ได้แล้ว นะครับ มาดูอีตอนกดปุ่มนะครับเนี่ยกดปุ่มนะครับ นี่คือปุ่ม นี่คือฟันเฟือง เวลากดปุ่มปุ๊บมันจะไปกระดกตรงนี้นะครับ ตัวล็อกตัวนี้ปุ๊บขึ้นมา เห็นไหมฮะนี่กระดกล็อกขึ้นมา ปุ๊บแล้วเราก็เอาลง มันก็จะผ่านการผ่านฟันเฟืองไปปุ๊บทั้งหมด นะครับ ดังนั้นหลักการง่ายๆคือเวลายกขึ้น ไม่ต้องกดกลไกมันไปได้เลยสังเกตนะครับแก๊ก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 ตามตัวล็อกแก๊กเห็นไหมครับเห็นไหมครับตามตัวล็อกแต่เวลาจะปลดคันเบรกมือตอนเอาลงต้องกดปุ่ม เพื่อกลไกมันจะโดนยกขึ้นแค่นี้เองแล้วก็เอาลงแค่นี้ครับหลักการคือเวลาดึงขึ้น นะครับไม่ต้องกดปุ่มยกเลยกลไกมันจะล็อกแก๊กแก๊กแก๊กเห็นไหมครับยังไงมันก็ไม่ลงเพราะกลไกมันเข้าล็อกปุ๊บแต่เวลาจะเอาคันเบรกมือลงต้องกดปุ่ม นะครับปุ๊บกลไกมันจะปลดแล้วก็ลงมา แค่นี้ครับหลักการใช้เบรกมือที่ถูกต้องนะครับ